สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดหน้างานเด้อพี่น้อง พี่น้อง งานมื้อนี้ก็มีแต่เฮาใส่พี่น้อง ใส่บานประตูแล้วก็บาน คือเฮาว่าแหละ อันปิดเงือก เงือกเข้าเงือกออกพี่น้อง บานป่องเอี่ยม แต่เป้บ่เฮ็ด
ใช่อันนี้มันบ่
เฮ็ดเป็นเงือกเข้าเงือกออกเด้อพี่น้อง
เออ แม่นแหละ ปล่อยให้ลมเข้า
สบายดีไหม
สบายดีเด้อ
สบายดีเนาะ มาฮอดแล้วพ่อหวันก็ไปซื้อนำบานพับประตู บานพับประตูพี่น้อง งานก็สิแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
โอเค
โอ้ ไปได้หลายเติบแล้วพี่น้อง อ้นก็หากะลงมากับแม่น้อย หากะซื้อหมด อ๋อ อาหารนี่สั่งลงมาเฮ็ดอยู่พี้คือเก่าหั่นแหละ เป็นมือกล้องให้ผัวก่อนจักคราวหนึ่งพี่น้อง มึงบอกพ่อใหญ่เพิ่นเฮือนแล้วล่ะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ จั่งบ่อึดแนวกิน บ่มีมาก็ได้ฆ่าเป็ดฆ่าไก่สู่ลูกสู่เต้ากิน โอ้ย ยังบ่ได้ขึ้นไปเห็นจักเทื่อทางใน ขึ้นบ่ได้ สังกะสีเป็นตาย้านแท้ ฮะ เปิดประตูให้แน่ โอ้ ขอย่านเสียนบาดดาก <laughs> เออ คันห้องบ่ได้เฮ็ดประตูบ่ซะห้องอีนางนี่ บ่ได้เฮ็ด
ห้องนอน บ่นอน เครื่องคน เครื่องครัวกินปลาไว้นี่
เครื่องครัวกินไว้ลุ่มก็ได้ติ
แล้วแต่ แม่นแท้เราไว้หม่องนี้
ข้อยว่าไว้ลุ่มก็ได้ เครื่องครัวกิน
แล้วแต่
เออ หั่นเด้ เป็นตาอยู่เลยเด้ โอ้ย ไคกว่าอันเก่า เบิ่ง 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 พี่น้อง อันเก่า เบิ่งพุ้น ไคหลายเติบแล้ว ตัวน่ะพันเศษยังใหม่ซุมนี่นะ
นะ เอาตัวไหนมาก็ได้นะ เอาสิ่งนี้ได้บ่
เพิ่นเฮ็ดอันหม่องวางของบ่ เฮ็ดชั้นบ่
ซ่านหม่องนั่ง
เออ สิได้อันเอาสาดน้ำมันมาปูแล้วนี่เนาะ
แล้วก่อน
แล้วจั่งมาเฮ็ดเนาะ มันหกเกะกะ มันสวนกัน ให้อันซุมผู้ชายเฮ็ดให้มันเรียบร้อยเบิดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เฮาจั่งมา นั่น เฮ็ดมีป่องอันนี้นำเนาะ ป่องระบายอากาศนำเนาะ
เพราะว่าเราให้ข้าสังกะสีเนี่ย
แม่นแหละมันฮ้อนเนาะ
สังกะสีมันระบายอากาศ
ไผเนาะออกแบบนี่เนาะ น้าบ่าวอะ <laughs> น้าบ่าววันออกแบบเด้อพี่น้อง กลอนเรียบร้อย มีกลอนมีหยังใส่คักแน่ โอ้ กลอนนี่คือคักแท้ ฮูอันนี้นะ ข้อยคือบ่เคยเห็นบ่ เออ
แก้วเอาทับที่ <laughs> เนี่ย แก้วทับ
อันโตนี้เด้ก็เฮ็ดป่องคือกันบ่
ป่องเอี่ยม
เออ ป่องเอี่ยม
ประตูหน้าต่างนี่ ประตูหน้าต่างหม่องนี่กับข้างนั้น
ส่ำกันเนาะ สองห้องนี่ ว่าส่ำสินอน บ่เลยอันเสื่อนอนอันสีแดงเฮาของเฮาในเฮือนเฮาบ่ได้ใส่ เอามาให้ลาวเนาะนะ โอ้ ตะเกียงลาวพี่น้อง ตะเกียง ต้องเฮ็ดใหม่แล้วตะเกียงนี่ เฮ็ดเอาก็ได้เด้อพี่น้อง ตะเกียงนี่ เฮ็ดเอาอันใหม่ก็ได้ ตอนอ้นยังน้อย ตอนไปอยู่เฮือนพ่อ ตอนยังน้อยๆ น่ะก็ใช้ตะเกียงคือกัน น้ำนี่ก็ใช้โยกเอาบุ อันนั้น สูบเอาหั้นนะ ถ่ายต่อพี่น้อง ย่างมาหาสาวน้อยกี้นี่ ธรรมชาติ แผ่นผ้ากระแตะนี่ก็ เบิ่งนะพี่น้อง ยังสิมาแอ้มวางนี่อีกบ่ ทางน้องชายก็มาล่ะ เอาน้ำพุ่นเอาไปพุ่นเลยกระโตด เตาเอาไปพุ่นเลย บ่าวกุ้ง บ่าวภาพ บ่าวกระโตดพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดอันนะ กดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้ซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ ด้านแม่ครัวเฮาก็สิมาเฮ็ดทางนี้ เฮ็ดสองคนกับน้าสาว
สบายดีพี่น้อง
เอาเตามา ถ่านเราเด้ ถ่านเราเด้กุ้ง
ถ่านมีแล้วบ่ถ่าน
ถ่านเราหั่นนะ อยู่เตาเราพุ่น ไปเบิ่งเตาถ่านเรา เราก็อาศัยแฮงผู้ชายนำนี่แหละพี่น้อง ไปเบิ่งเตาถ่านเราก่อน มื้อนั้นคือเห็นเรียงหลายสอบอยู่ เราไปทางใดแหละ
มีคนซื้อเด้ เขาเข้ามาแล้วเขาซื้อไปเลย
เออ ว่าสิถามซื้อ สิถามซื้อนำลาวอยู่ เบิดแล้วบ่ถ่านนะ ฮะ
สอบเดียวนี่แหละ
เออ เราบ่เอาไว้ดังเลยบ่ ได้กองอยู่หั่นนำกุ้ง
ได้เตานั้นเรากำลังสิจูดเตาผีตอนนั้น
นี่ได้เตาควัดแล้วนี่เนาะ เอาเตาอันนี้
ฝนตกแล้วมันเจือด
เออ สิเฮ็ดยากปะโทแล้วคันเตาแนวนี้นี่พี่น้องเอ้ย ใช้ตัวใดเราเฮ็ดใหม่
อยู่ในแก่บนแคมหนอง เป็นเตาผีแล้วก็เฮ็ดต่ำๆ นะ
ລາວວ່າຍາມອຶ່ງນີ້ອຶ່ງຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ ລາວເວົ້າດອກ. ແຕ່ເຮົາບໍ່ທັນເຫັນລາວເວົ້າ <laughs> ແຕ່ຮອດຍາມຝົນພຸ້ນແລ້ວ ເຮົາຈັ່ງຊິໄດ້ມາພິສູດ ມັນຫຼາຍຄືລາວເວົ້າອີ່ຫຼີບໍ່ນະ. ນີ້ກໍຊິມາແອ້ມ ຊິແລ້ວມື້ນີ້ລະບໍ່? ຄັນເຮັດອອກມາທາງນອກກໍໜ້າຊິຈົບລະມະ. ໄດ້ຄັກແລ້ວ ລາວໄດ້ເຮືອນຄັກແລ້ວ. ດີໃຈນຳເດີພໍ່ເຖົ້າເດີ. ນີ້ກໍຜູ້ພາລູກນອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງອັນເກົ່ານີ້ ເບິ່ງອັນເກົ່າ ສະພາບອັນເກົ່າ. ຕິບເຂົ້າເພິ່ນໄດ້ໃໝ່ເນາະ ນ້າສາວນ້ອຍຊື້ມາໃຫ້. ເປັນຄຽງເປັນເມດ ອຸປະກອນຄົວ ຈອກ. ສ່ວນດ້ານຫຼັງເພິ່ນກໍເຮັດອັນອອກມານີ້ຍາວເຕີບນະພີ່ນ້ອງ ສາມາດແບບມັດອັນໜ້າຝົນຫັ້ນນະ ມັດໄມ້ມັດຫຍັງລົງມາ ແລ້ວກໍຫ້ອຍຕາກໄດ້ ສຳບາຍເລີຍ ຕາກເສື້ອຜ້າໄດ້ຢູ່ ທາງນີ້ທາງຫຼັງ. ນີ້ເດ້ ເພິ່ນຊິເຜົາໃໝ່ນີ້ເດ້ ເພິ່ນກອງແລ້ວນະ. ທາງພຸ້ນແຫຼະໜອງສະ ໄວ້ອາບໄວ້ກິນຄືແຕ່ກ່ອນຫັ້ນແຫຼະ ຄືເລົ່າໃຫ້ຟັງເນາະພີ່ນ້ອງ. ໃຫ້ມັນຂຸດນ້ຳສ້າງກະ ຄັນໄປຂຸດແຄມໜອງພຸ້ນກະຊິເຖິງໄວຢູ່ດອກ. ຄັນທາງນີ້ຊິ ໂອ້ ຊິເປັນໝາກຂີ້ຫີນເດີພີ່ນ້ອງ ຫີນດານເດີ ຊິຂຸດຍາກຢູ່ດອກ ຄັນບໍ່ໃຊ້ເຄື່ອງມາເຈາະ. ພໍ່ເຖົ້າພັນໃໝ່ ດີໃຈບໍ່ພໍ່ເຖົ້າ ໄດ້ເຮືອນໃໝ່ແລ້ວ ດີໃຈຢູ່ບໍ່? ພີ່ນ້ອງຊ່ອຍຫຼາຍຄົນຢູ່ ລາວກໍໄດ້ ຊ່ອຍຄືກັນໄດ້ ລາວກໍໄດ້. ເດ້ ສາມໜຸ່ມ.
ຢາກເຮັດໄດ້ຈັ່ງໃດ ເປັນລູກເຂີຍລາວເລີຍ. ພໍ່ສາວໃຫຍ່
ມາກັບໃຜ?
ຮະ?
ມາກັບໃຜ?
ໂອ້ ມາຜູ້ດຽວ.
ມຸກໄດ້
ເດີພີ່ນ້ອງ ເຫັນພີ່ນ້ອງເມັ້ນມາວ່າອັນນັ້ນ ວ່າຄືບໍ່ໃຫ້ພໍ່ວັນສານຕໍ່ເລີຍນັ້ນ ຄືລາວກະ ແຮງລາວກໍບໍ່ຄ່ອຍອັນນ່າປານໃດແລ້ວ ກໍຕ້ອງໃຊ້ແຮງໜຸ່ມໆນຳເດີພີ່ນ້ອງເດີ. <laughs> ກໍຕ້ອງ ຜູ້ໜຸ່ມໆຕ້ອງເຮັດຊ່ອຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມັນແລ້ວແລ້ວຈັ່ງໄປເຮັດນັ້ນໜ້າບ້ານອ້ນກໍໄດ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງເດີ. ເບົາກຸ້ງກະຂາບໍ່ຄ່ອຍດີ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ເຮັດ ກໍເລີຍໃຊ້ແຮງສາມອ້າຍນ້ອງນີ້ກ່ອນ.
แล้วอยู่บ่น้ามื้อนี้ เอ้า คือว่าสิเฮ็ดก่อออกมาทางนี้อีก น่าจะเป็นมื้ออื่นอีก ยาวไปอีก
ตัวละ 5 บาทก็ได้นะต้น
แล้วพู้นแหละพี่น้องจังได้เฮ็ดหน้าบ้าน เทหน้าบ้าน ให้แล้วเฮือนพ่อเฒ่าไปก่อนซะ ให้มันแล้วเป็นชิ้นเป็นอันไปเลย จังไปเฮ็ดเฮือนอ้น เพราะว่าก็ยังพันพาวปานใดดอก ให้ของเพิ่นแล้วไปก่อน บ่าวภาพบ่าวกระโตดถ่ายคลิปแหน่เด้อ FC ว่าคือบ่ถ่ายคลิป
ถ่ายเบิดมื้อ
ถ่ายแหน่เด้อ ถ่ายแหน่เด้อ เผื่อเพิ่นสิได้ไปลงพอแฮงเด้อ FC บางเทื่อก็เข้าใจผิดเนาะว่าน้องๆเขาบ่ได้ถ่าย ถ่ายเบิดทุกคน
ว่าพ่อหวันบ่ให้ถ่าย แล้วพ่อสุกบ่ให้ถ่าย
<laughs>
FC เขาบอกว่าพ่อหวันบ่ให้ถ่ายว่าซั่น
ถ่ายสู่คน แต่ว่าเว้นแต่ว่าไผสิลงช้าลงไวเด้อพี่น้อง
โอ้ มานี่แบตกระดับเผลอๆกันเนาะ ป่ามันบ่มีเน็ตเด้พี่น้อง
เน็ตก็บ่มี อยู่นี่บ่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต แล้วก็แบตโทรศัพท์เพิ่นก็เบิดไว ไฟฟ้าก็บ่มี ก็เลยได้ลงช้า เพื่อผู้แลเมือฮอดเฮือนผู้จังได้ลง คือคลิปกาน้าก็เพื่อสิได้ลงก็พอแฮง คือแนวนี้แล้วเพิ่นเฮ็ดก็เพิ่นบ่มีเวลาถ่าย นี่ก็ได้มายืนถ่ายให้เพิ่นเด้อพี่น้อง
โอ้ หมอนี่บ่ถึง กูบ่ถึงนี่ บ่ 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 ไป
เอา คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามทางช่องกาน้าตาอ้นแหน่เด้อจ้า รอติดตามชมช่องอื่นนำพี่น้อง <laughs> อ้นก็ถ่ายคร่าวๆให้กาน้าซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกคน สู่ผู้สู่คน ฝากติดตามทางทีมงานเด้อพี่น้องจ้า บ๊ายบายจ้า